เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะย้าย เป็ดที่กกไฟไว้นะครับ เอาไปลงคอกอนุบาลอีกทีนะครับ นี่เราก็ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อให้ทั่วเลยครับ ครับทั้งเป็ดที่จะย้ายไปและคอกที่จะย้ายไปด้วยนะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอกที่เราจะย้ายมานะครับ จากที่กกไฟออกมาคอกอนุบาลอีกทีนะครับ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็ฉีดยาฆ่าเชื้ออีกทีนะครับ เราฉีดยาฆ่าเชื้อให้นะครับ เราฉีดยาฆ่าเชื้อทุกเล้านะครับ จะที่มีเป็ดอยู่แล้วหรือไม่มีเราก็ฉีดหมดนะครับ เราจะฆ่าเชื้อกันตลอด อันนี้ย้ายจาก คอกอนุบาลมาคอกให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ แบบนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะย้าย ย้ายชุดหนึ่งมาลงนะครับ อันนี้ชุดหนึ่งชุดสองนะครับ ย้ายลงคอกแล้วเรียบร้อยครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนนะครับ ฉีดยาฆ่าเชื้อก่อนทุกครั้งนะครับ เพื่อความสะอาดนะครับปลอดโรคนะครับ เราฉีดยาฆ่าเชื้อตลอดนะครับ